สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจนิวเยียกลับมารันวงการอีกแล้วจ้า เปิดตัวยิ่งใหญ่ขนาดนี้ รับรองค่ะ ว่าเจนิวเยียไม่ได้มาตัวเปล่าอย่างแน่นอน นี่ค่ะ เป็นตัวใหม่ที่เจนิวเยียอยากจะนำเสนอกับทุกคนมากๆเลย เป็นทาหน้าเจมาดามนิวเยีย ทาหน้าของเจมาดามนิวเยียเนี่ยไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน และมีส่วนผสมจากโสมเกาหลี สิ
ระวังนะลูก
นี่เจใช้มานานแล้ว ก็เลยอยากจะเอามาบอกต่อกับแฟนคลับที่น่ารักทุกคนนี่ เด็กกิวอย่างกับคนเด็กค่ะ ขออ่านคอมเมนต์แป๊บนึงนะคะ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมคะ อุ้ยครีมเจ๊อะค่ะ ใช้ได้อย่างแน่นอนค่ะ ไม่เป็นอันตรายต่อผิวหน้า
หืมเสียดายระวังเลยสิ
โอ้ย อืม อืม
เสียดายเอาถุงไป
จะผิวแห้งผิวมันผิวแพ้ง่ายผิวผสมก็ใช้ได้หมดต่อทุกสภาพผิวเลยค่ะ ถ้าเจ๊พูดขนาดนี้แล้วทุกคนไม่เชื่อเจ๊นะคะ ทุกคนต้องลองสั่งไปใช้ดูแล้วล่ะค่ะ วันนี้เจ๊จัดโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมสองเพียงราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองจ้า
สุดยอดเลย
โอ้โห เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยไม่คิดเลยเนาะว่าจะมีคนมาแห่ซื้อเยอะขนาดนี้เนี่ย
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนโดนหลอกเยอะขนาดนี้มากกว่า
ก็ต้องดูด้วยนะคะวันนี้ใครเจนิวเยียอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังคนตามเป็นแสนแสน
เป็นคนดังที่มันดีแบบนี้นี่เอง นิวเยียของเขาเนี่ยเก่งที่สุดในโลกเลย
ขายดีแบบเนี้ย เราเพิ่มราคาดีไหม
อืมเขาว่าก็น่าสนใจดีนะแต่ถ้าเราขึ้นราคาลูกค้าเก่าที่ซื้อไปก่อนก็จะไม่สงสัยเหรอ
ฉันคิดออกแล้ว เราก็ขึ้นราคาแต่ให้ของเท่าเดิม แล้วก็เพิ่มเติมคือให้ของแถมเพิ่มไปด้วย
เฮ้ยแล้วทำไมเราไม่ทำแบบกล่องสุ่มไปเลยล่ะซื้อครีมแถมกล่องสุ่มลุ้นรางวัล แจกตั้งแต่รางวัลเล็กจนถึงรางวัลใหญ่
เออใช่ ทุกคนที่มาซื้อมันก็หวังว่าจะได้แต่รางวัลใหญ่ แต่พอซื้อไปก็ได้แต่รางวัลเล็กของแถม
รวยเละไอ้พวก
แบบนี้ คนต้องแห่มาซื้อของฉันเยอะแน่ๆฉันจะได้เป็นซอแล้วเหรอ
และส่วนเขาก็จะเป็นเสี่ยเป้หาเงินมาเปย์ซอเยอีกที รวยเละเรา
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะมาดามนิวเยียร์วันนี้จัดโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าที่น่ารักทุกคน ซื้อหนึ่งแถมสองราคาแค่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองจ้า และยังไม่พอนะคะร่วมลุ้นรางวัลกล่องสุ่มรางวัลใหญ่ไม่ว่าจะเป็นซองแดงเงินหมื่นเครื่องใช้ไฟฟ้า ไอโฟน สิบหก รวมไปถึงทองคำสูงถึงสิบบาทเลยค่ะ
ไอครีมมาดามนิวเยียอะไรเนี่ย ตอนแรกก็เหมือนจะโดนโฆษณาเกินจริง นี่ยังจัดโปรแจกทองแจกไอโฟนอีกเหรอ
เกินจริงอะไรกันละแก อันเนี้ยเจนิวเยียเลยนะ ถ้าสินค้าเขาไม่มีคุณภาพจริงๆอ่ะเขาไม่เอาชื่อเสียงเขาไปแลกหรอก
แต่นี่แจกทั้งทองแจกทั้งไอโฟนเลยนะ มันไม่เวอร์ไปหน่อยหรอ
ไม่เวอร์หรอกแก เขาก็คงอยากจะตอบแทนคนที่สนับสนุนเขาแบบแฟนคลับลูกค้าที่ซื้อเขาอ่ะ
อะไรนะคะ พัสดุตีกลับเหรอ ไหนคะพัสดุตีกลับ ไหนเอามาให้เจดูหน่อยเซ โอ้โห กล่องใหญ่ซะด้วยเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันดีกว่าว่าพัสดุข้างในของรางวัลจะเป็นอะไร โอ้โหทุกคนของรางวัลที่ถูกตีกลับเป็น ไอโฟน สิบหก ค่ะ โอ้โหน่าเสียดายจังเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้รับพัสดุชิ้นนี้แต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวรอบหน้าเจ๊ใส่ไปให้ใหม่รีบกดสั่งนะคะไม่แน่ iPhone เครื่องนี้อาจจะตกเป็นของคุณ
เฮ้ยดูสิ ไอโฟนเลยนะ ซื้อแถมไอโฟนแบบเนี้ยจะมีที่ไหน
นั่นสิ มีที่ไหน
ก็มีที่นี่แหละ เมื่อวานอ่ะฉันเห็นรีวิวด้วยนะว่าได้ทองสองบาทจากเจนิวเยียดีนะที่ทองสิบบาทยังไม่ออกอ่ะ ไม่ได้แล้วฉันต้องรีบตุนก่อน
แต่ทำไมฉันเห็นแต่คนรีวิวได้แต่ซองแดง
ไหนซองแดงอะไรอ่ะ
นี่ไง มีแต่คนบอกว่าได้ยี่สิบบาท ห้าสิบบาท หกสิบบาทเอง
ก็คนพวกเนี้ยได้แค่รางวัลเล็กๆไงเขาก็ต้องค้ารางวัลกันไปนั่นแหละ ถ้าแจกทองทุกออเดอร์ก็ขาดทุนตายพอดี
เหรอ
ฮะ ว่าอะไรนะ มีคนมาแหกครีมเราเหรอ
ดูนี่ดิ
ครีมตัวดังในตอตอ ชื่อย่อมอดอนอย โฆษณาเกินจริงเพราะของจริงใช้แล้วหน้ายับ รักษาไม่รู้จะหายไหมแต่ถ้าหายก็ไม่รู้จะทิ้งรอยหรือเปล่า ซื้อมาแค่หลักร้อยแต่ต้องเสียค่ารักษาไปเป็นหมื่นๆ
เนี่ยเพิ่งโพสต์ไม่กี่ชั่วโมงเอง คนกดไลค์กดแชร์ก็ตั้งเยอะแล้วมีผู้เสียหายเนี่ยออกมาเรียกร้องกันเต็มไปหมดเลย แล้วอย่างเงี้ยเราจะหาเงินจากไหนล่ะเธอ
เงิน เออใช่ เราก็เอาเงินไปปิดปากพวกมันดิพอข่าวเริ่มซาเราก็ค่อยกลับมาขายใหม่
แล้วแน่ใจเหรอว่าวิธีนี้จะได้ผล
แน่ใจสิคนไทยอ่ะลืมง่ายเชื่อเขา ทุกคนคงจะทราบดีนะคะว่าช่วงนี้ประเทศไทยเราประสบปัญหาน้ำท่วมหลายพื้นที่มากๆเจ๊อ่านแล้วเจ๊ไม่สบายใจอย่างแน่นอนค่ะแล้ววันนี้เจ๊ไม่ได้มาขายของอย่างเดียวนะคะเจ๊จะเอารายได้ทั้งหมดจากการขายของไปช่วยกับผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ เจ๊ขออนุโมทนาบุญให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะกดสั่งซื้อมาดามนิวเยียร์วันนี้นอกจากจะได้สินค้าและของแถมปังๆแล้วลูกค้ายังได้บุญด้วยนะคะกดสั่งในตะกร้าได้เลยค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะผ่านไปแค่เดือนเดียวคนก็ลืมหมดละ เธอนี่มันเก่งจริงๆจากพิษวิกฤตให้เป็นโอกาสเนี่ย
ก็บอกแล้วไงว่าคนไทยมันลืมง่าย เชื่อดิเดี๋ยวพอเขาทำคอนเทนต์แซงว่าเอาถุงยางชีพกับข้าวไปแจกทนร้อนนิดๆหน่อยๆพอคนมันเห็นเดี๋ยวมันก็แห่กลับมาซื้อหนักกว่าเดิมอีก <laughs> นี่มันเรื่องอะไรกันนะเป้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง
เธอใจเย็นก่อนนะ
จะใจเย็นได้ยังไงไอ้พวกนั้นมันออกมาแฉเราจนเขาไม่รู้จะเอาหน้าไปมุดไว้ที่ไหนแล้วเงินก็จ่ายค่าปิดปากไปแล้วด้วยอะไรวะมันทำให้จุดประกายข่าวเรื่องนั้นขึ้นมาได้อีก
ก็เมื่อสามวันก่อนคนที่ชื่อเปาที่เคยโพสต์แฉเรากลับมาทำคลิปแฉเราอีกครั้งแต่ครั้งเนี่ยมันไม่ใช้ชื่อย่อเราด้วย มันพูดผ่านคลิปเลยว่าเป็นครีมของเจมาดามนิวเยียร์ มีคนเห็นด้วยเยอะมากคนก็เลยเริ่มขุดคุยเรื่องเก่าๆของพวกเราอะ
ว่าอะไรนะ
โห ขายตั้งแพง แต่ทาแล้วหน้าพัง
จำได้ว่าตอนแรกมันสี่เก้าเก้านี่ ไม่รู้ทำไมอยู่ดีๆ ถึงโดดมาหกเก้าเก้าได้อะ
บอกว่ามียืนยันนั่นนี่ แต่ความจริงไม่มีแม้กระทั่ง อย.
แล้วของแถมอ่ะมันแถมจริงไหมเหอะที่บอกว่าคนได้ทองนู่นนี่นั่นหน้าม้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ฉันซื้อเป็นสิบกล่องได้เงินยี่สิบบาททุกกล่อง
เกลียดอีเจนี่มาก หลอกบังหน้าว่าเอาเงินไปทำบุญ แต่ทำแค่เอาหน้า นี่ไปเช็คกับวงในที่รู้จักมานะ นางได้ยอดขายตั้งเยอะ แต่ไม่เคยเอาเงินไปช่วยเหลือน้ำท่วมเลยสักบาท
เธอ ตำรวจบุกมาโรงงาน
ผมตรวจสอบแล้วนะครับ โรงงานของพวกคุณเนี่ยไม่ได้มาตรฐานตามที่อย.กำหนดไว้ ยังไงขอเชิญตัวพวกคุณไปที่โรงพักด้วยนะครับ
เจ๊ ที่ฉันซื้อเจ๊อะเป็นเพราะฉันไว้ใจ เห็นว่าเจ๊เป็นคนดีช่วยเหลือสังคม แต่เจ๊ทำพวกฉันอย่างนี้ได้ไงอะ
ใช่ เสียแรงที่เคยติดตามมานาน มาหลอกลวงกันแบบเนี้ย โดนจับติดคุกทั้งผัวทั้งเมียไปเลย
พวกแกเอาเงินฉันคืนมาเลยนะ ฉันจะฟ้องให้หมดตัวเลย
เจอครับ สมน้ำหน้าโดนจับไปได้สักที
ดีแล้วแหละจะได้ไม่ต้องไปหลอกใครเขาอีกดีนะที่หน้าแกไม่เป็นไรมากอ่ะ
อืมถือว่าเสียค่าโง่ไปแล้วกันเนาะ ต่อไปเนี้ยฉันก็คงใช้ชีวิตให้มีสติมากกว่านี้ คนดังอ่ะยังไงก็คือคนแปลกหน้า ถึงเบื้องหน้าเขาจะดีกับเรายังไง เบื้องหลังเราก็ไม่รู้เลยว่าเขาจะร้ายแบบไหนบ้าง